สวัสดีค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นอกจากไม่ทำใช่ไหมคะ ย้ำเตือนอีกครั้งนะ ทุกคนทำได้กลับไปดูคลิปวิธีการทำแล้วทำแบบฝึกส่งกันด้วยนะ มาต่อกันที่ ห้าจุดสิบเอ็ด หรือ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง กราฟของฟังก์ชันกำลังสองในเวอร์ชันของ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ กราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่เราเรียนมา นี่ ลักษณะมันจะขึ้นอยู่กับ ค่า a เป็นหลักเลยใช่ไหมคะว่ากราฟจะคว่ำหรือหงายใช่ไหมคะ ถ้า a มากกว่าศูนย์มันก็จะเป็นไงหงาย ถ้าน้อยกว่าศูนย์หรือที่เห็นติดลบมันก็จะคว่ำนะคะ จุดยอดจุดวกกลับของเราจะอยู่ที่ค่า h กับค่า k หรือที่คู่อันดับ x y นั่นเอง ในกรณีนี้มันเป็นรูปแบบ แบบนี้ รูปแบบรูปทั่วไปคล้ายๆรูปทั่วไปของสมการกำลังสองใช่ไหมคะ เพียงแค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น y มันก็จะใช้สูตรในการหาค่า เอช เค หรือค่า x y ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือถ้าเราหาค่า เอช เค ตรงนี้ได้เราก็จะตอบได้เหมือนกัน จำสูตรหน่อยนะ โดยที่ค่า x ก็จะเท่ากับตัวหน้าก็คือลบ b หารด้วย สอง เอ นะคะ ส่วนค่า y ตัวหลังคือค่า k เนี่ยก็จะเป็น สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองทั้งหมดหารด้วย สี่ เอ นะคะ ส่วนแกนสมมาตรก็คือตัวหน้าเหมือนเดิมนั่นเลยนะคะ เหมือนเดิมที่ผ่านมา ส่วนตัวหลังก็จะเป็นค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดนั่นเอง อยู่ที่ว่ามันจะติดลบหรือติดบวกใช่ไหมคะ โดยใช้ตัวหลังก็คือ y เท่ากับ สี่ลบ เอ้ย <laughs> สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองหารด้วย สี่ เอ นั่นเองนะคะ ตามนี้นะ ใช้สูตรนะ ไปลองกัน ตัวอย่างมา y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก สี่สิบห้า กราฟมีลักษณะเป็นยังไง อันนี้ประการแรกเราดูได้ก่อนเลยว่ากราฟลักษณะเป็นยังไง ดูที่ค่า a ค่า a ของเราคือ สาม ใช่ไหมคะ หน้า x กำลังสองคือค่า a ค่า a ของเราเป็นบวก แสดงว่ากราฟเป็นไงคะ หงาย ใช่ไหมคะ กราฟเราหงาย อ้าว คราวนี้ได้กราฟหงายแล้ว คราวนี้เราจะมาหาจุดยอดหรือจุดวกกลับทางเลี้ยวกลับรถของเราว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ เอช เค หรือค่า x y ใช่ไหมคะ แต่มันนี้มันอยู่ในรูปลักษณะอย่างเงี้ย เราจะต้องไปใช้สูตร มันมีใช้สูตรได้ มีใช้วาดกราฟก็ได้ หรือจะใช้ทำให้อยู่ในรูปบล็อกแม่แบบเรื่องที่แล้วก็ได้นะคะ มาประการแรกเราใช้สูตรก่อน สูตรของเราก็คือค่า x y หรือค่า h k ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ลบ b ส่วนด้วย สอง เอ กับ สี่ เอ c ลบ b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ เราจะหาตัวหน้าก่อนนะ เราจะหา px ก่อน x เท่ากับลบ b หารด้วย สอง เอ เราก็ดูซิ a คือ สาม b คือลบยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ c คือ สี่สิบห้า ยังหาเป็นเนาะ เอาไปแทนค่า ก็จะเป็น x เท่ากับลบ pb ก็คือลบยี่สิบสี่ อีกทีหนึ่งลบชนลบก็จะกลายเป็นบวกยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย สองคูณสาม เป็น หก ใช่ไหมคะ เอานั้นเอา หก ไปหาร ยี่สิบสี่ ตัดทอนออกมา หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ เราก็จะได้ x เท่ากับ สี่ ในตัวหน้าแล้วนะ ต่อไปเราจะไปหาตัวหลังบ้างนะคะ หาตัวหลังบ้าง หา py หรือ pk นี่เอง เราก็จะแทนค่าเข้าไปในบล็อก a b c แทนไปเลยนะคะ สี่คูณ a a ก็คือ สาม c ก็คือ สี่สิบห้า c คือลบยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ เอาไปแทนค่านะ แทนให้ถูกนะ อย่าลืมนะ พี บี ติดลบก็เขาเอาเอาลบเขามาด้วยนะคะ จากนั้นก็คูณ สี่คูณสาม เป็น สิบสอง สิบสอง คูณกับอีก สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยสี่สิบ ลบกับ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ห้าร้อยสี่สิบ ลบด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นเท่าไหร่เอ่ย ติดหนี้ใช่ไหมคะ ติดหนี้ สามสิบหก ตัวส่วนคือ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง เอา สิบสอง ไปตัด สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สอง สาม สามสิบหก ฟึบ เป็นลบสามนั่นเองใช่ไหมคะอ่ะพอได้ค่า x นี่ x อยู่ข้างหน้านะ py อยู่ข้างหลังได้แล้วเราก็ไปตอบใส่คู่อันดับได้ละ เอาไปใส่ ใส่ตรงนี้นะคะอ่าก็จะได้เป็นคู่อันดับจุดวกกลับของเราอยู่ที่ สี่ กับลบสามนั่นเอง พอจากนั้นพอได้นี้แล้วเราก็จะได้แกนสมมาตรเลย แกนสมมาตรก็คือตัวหน้าใช่ไหมคะ ตัวหน้าของเราก็จะเป็น x เท่ากับ สี่ แล้วก็จุดวกกลับของเรามันหงาย จุดวกกลับเราก็จะไปอยู่ข้างล่าง ก็จะได้เป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมคะ ค่าต่ำสุดของเราก็จะคือค่า y ตัวหลังนี้นะ ตัวหลัง y เท่ากับลบสามใช่ไหม จบแล้ว อันนี้คือวิธีใช้สูตรนะคะ ไปต่อ อ่ะคราวนี้เราจะมาใช้วิธี ทำให้อยู่ในรูปตัวแม่หรือบล็อกแม่ของเขานะคะ ตัวแม่เลย ตัวแม่ก็คือ เรื่องที่แล้วเลย y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ทำให้อยู่ในรูปนี้ได้เราก็จะได้เอา hk มาตอบใช่ไหมคะ จะทำยังไงล่ะประการแรกเลือกวงเล็บก่อน เราจะต้องทำให้กลุ่มนี้ อยู่ด้วยกันนะคะ อ่านี่ง่าย พอดึงใส่วงเล็บแล้ว ดึงตัวร่วมออกมาให้เหลือแค่ x ลบ h เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวหน้าคือสามเราจะดึงสามออกนะ เอาสามเป็นตัวร่วมออกมาไว้ข้างนอก พอสามออกมาข้างนอก ข้างในก็จะเหลือ x กำลังสองกับอะไรคะสาม แปด ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะ ก็จะเหลือนี่ไงเราต้องย้อนสามารถคูณย้อนกลับไปได้ตัวบนนะ ถ้าคูณย้อนกลับเข้าไปเราไม่ได้ตัวบนแสดงว่าเราดึงผิดนะคะ เราต้องแจกแจงกลับไปแล้วได้ค่าเท่าเดิม นี่ไง สาม x กำลังสอง สามคูณลบแปดก็เป็นลบยี่สิบสี่นะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ทำไงล่ะ ยังไม่อยู่ในรูปบล็อกนี้เลย ตัว x ต้องเหลือแค่ตัวเดียว แล้วก็กลายเป็นยกกำลังสอง จำเรื่องที่แล้วได้ไหม เรื่องก่อนหน้านี้ ทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะ เราจะต้องทำให้อยู่ x กำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนี่ไง ตัวหน้าของเราคือ x ตรงนี้คือสองหน้าสองคูณหน้าก็เป็น สอง x หายไปเท่าไหร่ละหายไปสี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ ต้องได้ตัวเดิม สองเนี่ยสองคูณสี่เป็นแปดติดลบเหมือนเดิมด้วยนะคะ จากนั้น ตัวที่เราเพิ่มเข้ามาคือตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหลังกำลังสอง ในเมื่อตัวหลังกำลังสองตัวนี้เพิ่มมา มันเพิ่มมาแล้วมันหนักต้องลบมันออกด้วยตัวเดิมด้วย อ้าว ตอนลบออกหนูดูข้างหน้าเรามีสามติดอยู่ แสดงว่าอีที่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือสี่ยกกำลังสอง สี่ สี่ สิบหก สิบหกก็ไปคูณอีกสามใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่มันหนักเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องลบออกให้หมดก็คือ สี่ อ้าว สี่ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็คูณด้วยลบสามนั่นเองนะคะ จากนั้น คิดต่อ เราก็จะได้รูปหน้าละ เอาสามดึงลงมา อันนี้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็จะเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ ก็เป็น a สามคูณกับ x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกสี่สิบห้าตัวเดิมนะสี่สิบห้าอันนี้ตัวเดิม แล้วก็สี่ สี่ สิบหก สิบหก สามเป็นสี่สิบแปดอันนี้คือตัวนี้นะคะ จากนั้นไปต่อคิดต่อ สี่สิบ ห้า ลบสี่สิบแปดก็เหลือ ลบสามใช่ไหมคะ ได้แล้วค่า h กับค่า k เรานี่ไง h h ข้างหน้าอาเทียบนะ a x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k เพราะฉะนั้นค่า h ของเราก็คือ สี่ ค่า k ของเราก็คือลบสามใช่ไหมคะ อ่ากราฟ มาสรุปกราฟ มันเป็นค่า สาม กราฟก็ต้องหงาย จุดวกกลับของเราก็จะอยู่ที่ h กับ k คือเมื่อกี้เลย สี่ กับลบสามใช่ไหมคะ พอได้ สี่ กับลบสามมาแล้ว แกนสมมาตรของเราก็เป็น x เท่ากับตัวหน้า ก็คือ x เท่ากับ สี่ ต่อไป จุด พอมันหงายอยู่ต่ำสุดใช่ไหมคะ จุดต่ำสุดของเราก็ต้องเป็น y เท่ากับตัวหลังก็คือ y เท่ากับลบสามนั่นเอง โอเค ตามนี้นะจ๊ะ ไปต่อ อีกวิธีหนึ่ง วิธีการวาดกราฟ ตารางมา ถ้าวาดกราฟนี่คือต้องมีตาราง มีค่า x มีค่า y ค่า x ก็คือเลขที่เราจะต้องเอาไปแทนในสมการนี้ เพื่อให้ได้พี่ y ออกมานะคะ เอาเลขมาแทน สอง ถ้าเราเอา สอง ไปแทน สอง ยกกำลังสองเป็น สี่ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ ต่อไป ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสี่ คูณกับ สอง ก็เป็น สี่สิบแปด ลบกับ สี่สิบแปด ก็เหลือเท่าไหร่คะ ลบ เท่าไหร่น่ะ สามสิบหก ใช่ไหมคะ แล้วบวกอีก สี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 เป็น เก้า ใช่ไหมคะ อ่า ได้แล้วตัวแรก ลบ ลบ มันทดไง ทด ทดต้องคิดให้ทันนะ อ่ะ ต่อไป เปลี่ยน x เป็น สาม สามไป สาม ยกกำลังสอง สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ลบกับ เอา สาม ไปแทนนะ สาม สี่ สิบสอง สาม สอง หก เป็น เจ็ดสิบสอง บวกอีก สี่สิบห้า อันนี้บวกกันเป็นเท่าไหร่ สอง โอ้ย เขียน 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 ขอเขียนให้มันตรงดีกว่า เจ็ดกับห้าเป็น สิบสอง ทดหนึ่ง อันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบสอง อ่า ลบกันลงมาก็เหลือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ้าว ได้แล้ว ต่อไป ตัวต่อไป ถ้าเป็น สี่ เอา สี่ ไปแทน สี่ สี่ สิบหก สิบหก สาม เท่าไหร่คะ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ต่อไป สี่ สี่ สิบหก ฟึบ ทดหนึ่ง สี่ สอง แปดเป็นเก้าตัวหลังสี่สิบห้า เอาเอาบวกกันก่อนเป็น แปดกับห้าเป็นสิบสามทดหนึ่ง เก้าสิบสามเพราะฉะนั้นต่างกันอยู่เท่าไหร่ต่างกันอยู่ สามใช่ไหมคะ ต่างกันอยู่ลบสามมีเก้าสิบสามใช้เก้าสิบหกติดลบสามนะ ต่อไป แทนตัวต่อไปซิ คือห้า เลขเยอะเรื่อยๆยี่สิบห้าคูณกับสาม สามห้าสิบห้าสามสองหกเป็นเจ็ดสิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้า เอาสามไปแทนสามสี่สิบสองทดหนึ่งสามสองหกเป็น เจ็ดใช่ไหมคะบวกอีกสี่สิบห้า อันนี้ เป็นเท่าไหร่ เป็นสาม มั่วละ อ๋อแทนห้าครูยงมั่วแทนห้าค่ะแทนห้า เอาห้าไปแทนเอาสามไปแทนได้ไงห้า ห้าสี่ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองห้าสองสิบเป็นร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ อันนู้นบวกกัน เป็นเท่าไรเปลี่ยนหมึก ห้าบวกห้าเป็นสิบทดหนึ่ง เจ็ดกับสี่เป็น สิบเอ็ดทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะหมดไปใช่ไหมคะก็จะเป็นศูนย์ อ่า ตัวสุดท้าย หก เอาคิดซิ หก หก สามสิบหก สามสิบหกคูณอีกสามเป็น เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปด เอาหกไปคูณยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง หก สอง สิบสองเป็นสิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ตัวท้ายคือสี่สิบห้าเอาสองตัวนี้รวมกัน ห้าบวกแปดเป็นสิบสามทดหนึ่งอันนี้หนึ่ง ฟึบหนึ่งห้าสามใช่ไหมคะ หนึ่งห้าสามลบร้อยสี่สี่ ก็เท่ากับเก้า อ้าวได้ครบแล้ว พอได้ครบแล้วเสร็จเอาไปวาดกราฟกัน เอาค่าในตารางไปวาดกราฟนะ แกน x มา แกน y จากนั้น เรามาหาจุดกัน สังเกตนะลูก สังเกต อยากจะรู้ว่าตรงไหนคือจุดวกกลับหนูดูคู่ เลขมันจะต้องโค้งพบกัน อย่างอันเนี้ย เก้า โอ้ย เป๋ จะโยงเลขเก้า เก้า เขาก็พบกับเก้าใช่ไหมคะ ศูนย์ เขาก็พบกับศูนย์ เพราะฉะนั้นที่ตรงกลางเนี่ย ไอ้ตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นตัว วกกลับ นี่ เพราะงั้นจุดวกกลับของเราจะอยู่ตรงไหนล่ะ นับก่อน x เป็นสี่ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ y เป็นลบสาม หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่นะ อยู่ตรงจุดจุด ขอเลเซอร์ยิง นี่นะ อยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว ดูซิ นี่ไง เอช เค เราก็จะเป็น สี่ กับลบสาม ตรงนี้ อ้าว วาดกราฟไป ฟึบ ได้แล้ว ใส่ชื่อ y เท่ากับ สาม x กำลังสอง ลบ ยี่สิบสี่ x บวก สี่สิบห้า เสร็จแล้วสรุปว่าตรวจตรวจตรวจทาน ตรวจทวน ตรวจทาน ค่า a ของเราคือ สาม กราฟเราต้องหงาย แน่ แน่นอน นี่ไง ได้แล้ว เอาไปสรุป ที่เขาต้องการ กราฟมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงาย ข้อสอง จุดยอดหรือวกกลับอยู่ที่ x เป็นสี่ y เป็นลบสาม นั่นเอง อ้าว เพราะฉะนั้นพอได้ เอช เค หรือจุดยอดของเราแล้ว เราก็จะได้แกนสมมาตร แกนสมมาตรก็คือตัวหน้า x เท่ากับ สี่ แล้วพอเราหงายไปอยู่ข้างล่าง จุดต่ำสุดของเราก็จะเป็นค่า y คือตัวหลังเท่ากับ ลบสาม เห็นไหม จบแล้วปิ๊งสวยงาม ไปทำงานกันเลย